โอเคครับ เมื่อกี้เสียงไม่เข้า <laughs> ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ ก็ อ่ะ อันนี้นะครับเป็นตัว 85/25 เนาะอันนี้เราขายประกันสุขภาพนะครับ เป็นวงเงิน 8 ล้าน ซึ่งตัววงเงิน 8 ล้านเนี่ยอ่ะตรงนี้ผมจะเป็นแจกแจงรายละเอียด ปกติแล้วเราเข้าในแอปพลิเคชัน AZD นะครับ แล้วเราก็จะส่งให้ลูกค้าเป็นไฟล์ PDF แบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็กดเข้าไปก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค ผมจะลองเขียนให้ดูนะครับ ก็คือบรรทัดแรกเนี่ย 85/25 หมายถึงอะไร ตัวที่คุ้มครองลูกค้าจนถึงอายุ 85 ปีเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะจ่ายเบี้ยอยู่ที่ 25 ปี ตรงนี้เป็นทุนชีวิต 100,000 บาทนะครับ ก็คือเกิดอะไรขึ้นกับเขาตัวเนี้ยจะให้เป็นตัวทุนชีวิตเนี่ย 100,000 บาท ตัวต่อไปที่เราจะสอนวันนี้คือตัวปลดล็อก 8 ล้านนะครับ ปลดล็อก 8 ล้านนี่คือตัววงเงิน 8 ล้าน วงเงินสุขภาพ 8 ล้านนะครับ ไม่ใช่เสียชีวิตและครอบครัวจะได้ 8 ล้าน อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นตัวทุนชีวิตจะอยู่ที่ 100,000 ตรงนี้ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็น 8 ล้านคือเป็นวงเงินของตัวสุขภาพนะครับ ค่าเบี้ยต่อปีก็คือประมาณ 19,992 บาท อันนี้คือผู้ชายอายุ 31 ปีเราต้องใส่วันเดือนปีเกิดก่อนเนาะว่าเขาอายุกี่ปี เพศชาย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ขั้นอาชีพ 1 2 3 เราก็ต้องใส่เข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้คืออันสุดท้ายคือค่าชดเชย 2,000 บาทต่อวัน ตรงนี้ก็คือเป็นตัวที่เราแบบว่าปกติเราก็จะใส่ให้ลูกค้าเนาะ เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มมากเลยจ่ายแค่ 2,700 คุ้มครองตัวชดเชย 2,000 หมายถึงว่าวันละ 2,000 นอน 2 วันก็ 4,000 แหละ ตัวเนี้ย มันคุ้มมาก ถ้าเกิดลูกค้ารู้สึกว่าตัวค่าห้องมันยังน้อยไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยอธิบายลูกค้าอีกทีหนึ่งค่าเบี้ยต่อปีเนี่ยก็คือ 26,337 บาท ซึ่งตรงเนี้ยจะแตกต่างจากรายเดือนรายเดือนมันอยู่ประมาณ 2,370 เนาะ ถ้าเกิดคูณ 12 ไปมันก็ตกประมาณ 27,000 28,000 ซึ่งมันจะแพงกว่าตัวนี้ครับประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เราไม่แนะนำให้ลูกค้าจ่ายเป็นรายเดือน เราจะแนะนำให้ลูกค้าจ่ายเป็นรายปีนะครับ ไปแล้วเหรอพี่ อ๋อโอเค ได้ครับ ตัวต่อไปนะครับ หน้าต่อไปอย่างตัวนี้ที่เราบอกว่าเป็นตัว 85/25 หมายถึงว่าคุ้มครองลูกค้าถึงอายุ 85 ถ้าเกิดลูกค้าเสียชีวิตนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็ได้ทุนชีวิต 100,000 บาท หรือถ้าเกิดลูกค้าจ่ายไป 25 ปี ทั้งสิ้น 91,125 นะครับ ถ้าเกิดจ่ายไปแล้ว 25 ปี เป็นจำนวนเท่านี้ของตัวทุนชีวิตเนาะ ก็คือตรงเนี้ยจ่ายไปเท่านี้ลูกค้าถามว่าจะได้เงินคืนเท่าไหร่ มีเงินคืนไหมตัวเนี้ยมันเป็นการออมหรือเปล่า มันเป็นการออมที่จะได้เงินต่ออายุ 85 นะครับครบอายุ 85 ลูกค้าได้เงินเท่าไหร่ ตั้งแต่ 120,000 จนถึง 194,000 ขึ้นอยู่กับอะไรครับ อัตราการเติบโตของบริษัทในต่อปีต่อปี ซึ่งปีนี้ลูก บริษัทบอกว่าอาจจะเติบโตประมาณ 2.5% หรือปีหน้าลูกค้าบอกบริษัทบอกว่าเติบโตประมาณมันไม่เขียนเติบโตประมาณ 3.5% อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่อัตราการเติบโตของบริษัทเราไม่สามารถบอกได้แต่เราจะบอกขั้นต่ำว่าลูกค้าเนี่ยจะได้เงินจากตัวกรมธรรม์เนี้ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับเราผมวงน้ำเงินให้แล้วกัน 120,000 จนถึง 190,000 ขึ้นอยู่กับอัตราของบริษัทแต่ละปีนะครับ85 เมื่อไหร่เงินตรงนี้จะถึงลูกค้าแน่นอนนะครับผม ตอนนี้เราก็จริงๆเน้นแค่ทุนชีวิตเนาะตัวต่อไปนะครับหน้าต่อไปที่เราจะเปิดก็คือหน้าตัวประกันสุขภาพวงเงิน8ล้าน อันแรกเลยครับ วงเงิน8ล้านเนี่ยให้ค่าห้องเท่าไหร่ครับ 3,000 ปกติแล้วอ่ะค่าห้องก็คือ 3,000 เนาะก็คือถ้าเกิดเป็นตัวเก่า 3,000 มันจะรวมค่าพยาบาลค่าหมอค่าอะไรแบบเนี้ยก็อยู่ประมาณ 5,000 ซึ่งตัวเนี้ยมันจะแจกแจงมาเป็นอย่างแบบแยกให้เลยว่าค่าแค่ค่าห้องอย่างเดียวตรงเนี้ยจะอยู่ที่ 3,000 บาทต่อวัน และค่าพยาบาลโดยปกติมันจะรวมอยู่ในค่าห้องแต่ประกันปลดล็อก8ล้านเนี่ยเขาจะแยกออกมาว่าค่าพยาบาลเนี่ยจะอยู่ในจำนวนวงเงิน8ล้านนะครับไม่ได้เกี่ยวกับค่าห้องเนาะค่าห้องคือค่าห้องค่าพยาบาลจะอยู่ในวงเงิน8ล้านไม่เกี่ยวกับค่าห้องนะครับซึ่งตรงเนี้ยพอถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอ้าวแล้ว ICU ล่ะ แป๊บนึงผมเอาตัวนี้ ออกไปก่อนเนาะ โอเค แล้ว ICU ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเข้า ICU ค่าห้องเป็นหมื่นเลยนะต่อวัน ค่าห้องเป็นหมื่นเลยนะต่อวันเราก็บอกลูกค้าได้ครับว่าถ้าเกิด ICU เนี่ยมันไม่ได้ค่าห้อง 3,000 และค่าห้องจะอยู่ที่วงเงิน8ล้านหรือว่าจ่ายตามที่จ่ายจริง ไอตัวที่ขึ้นว่าตามที่จ่ายจริงคือจ่ายอยู่ในวงเงิน8ล้านต่อปีเมื่อลูกค้าจ่ายเบี้ยปี2ใช้ไปเท่าไหร่ของวงเงิน8ล้านมันก็จะรีกลับมา8ล้านเท่าเดิมนะครับอย่างอันที่3ตรงนี้ค่าแพทย์ตรวจวินิจฉัย ค่าบริการการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยปกติที่ผมบอกครับมันจะมีค่าหมอต่อครั้งแต่นี้ไม่มีแล้วค่าแพทย์ต่อครั้งก็คือจะอยู่ในตามที่จ่ายจริงและส่วนอันนี้ค่าการแพทย์เพื่อบำบัดรักษาโลหิตหรือว่าค่าหลอดเลือดเวชภัณฑ์ตรงเนี้ยจ่ายตามจริงก็คืออุปกรณ์การแพทย์เนาะหรือว่าค่ายาเวลาเราไปนอนแอดมิดมีค่าน้ำเกลือค่ายาที่เขาให้อะไรแบบเนี้ยมันก็คืออยู่ในวงเงินตามที่จ่ายจริง ตามที่จ่ายจริงก็คืออะไรครับวงเงิน8ล้านบาท อันต่อไปครับปกติแล้วค่ายากลับบ้านเนี่ยบริษัทจะให้ประมาณ 2,000 แต่พอตัว8ล้านอันใหม่ที่ออกมาเนี่ยเขาให้ถึง 20,000 เลยนะ 20,000 คืออะไรเวลาเราไปนอนอ่ะเราก็ใกล้จะหายแล้วเนาะเราออกมาจริงๆค่ายามันก็ไม่ได้เกินหรอกมันปกติแล้วอะที่ผมไปนอนแล้วออกมามันจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่า 3,000 มันเกินนิดๆเกินไม่ถึงพันแต่ตัวเนี้ยบริษัทบอกว่าเขาให้ถึง 20,000 ในกรณีที่แบบการไว้ว่าเดี๋ยวนี้ค่ายามันแพงเนาะยาที่แบบยาเฉพาะอันนั้นอะยาเฉพาะโรคนั้นอะมันแพงมากเขาก็เลยบอกว่าโอเคให้ไปเลย 20,000 มันวงเล็บว่า15วันหมายถึงอะไรครับยากลับบ้านที่ทานหมอให้ทานเนี่ยไม่เกิน15วันหลังจากกลับบ้านเนาะ อันต่อไปครับค่าแพทย์ต่อวันค่าแพทย์ต่อวันหมายถึงว่าอันเนี้ยคือค่าหมอเวร โดยที่เราเข้าใจกันคือค่าหมอเวรถ้าเกิดเราป่วยเงี้ยก็จะมีหมออายุรกรรมเนาะไปเยี่ยมเราปกติอ่ะหมอก็จะไปเยี่ยมเราตกคนนึงก็ประมาณ1,000ต่อวันแหละแต่ถ้าเกิดอะไรครับเรามีการผ่าตัดเราจะมีหมออะไรครับหมอผ่าตัดไปเยี่ยมเราหมออายุรกรรมไปเยี่ยมเราหมอด้านอื่นไปเยี่ยมเราถ้า2คนเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 2,000 เนี่ยแหละแต่ถ้าเกิด3คนเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างค่าหมอเพิ่มเติมซึ่งหนึ่งเนี้ยเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตรงเนี้ยจะมีส่วนต่างเท่าไหร่แล้วแต่อาการเนาะว่าเราไปหาหมอในสืบเนื่องจากอาการอะไรแล้วมีการผ่าตัดหรือไม่และต้องทำยังไงอะไรบ้างอันนี้เราก็ต้องดูต่อไปนะครับส่วนอันต่อไปค่าห้องผ่าตัดเวลาเราผ่าตัดก็คือจ่ายตามจริงเกี่ยวกับค่ายาค่าสารอาหารค่าหัตถกรรมค่าศัลยกรรมศัลยกรรมไม่ใช่ศัลยกรรมตกแต่งเพื่อสวยงามนะครับศัลยกรรมเนื่องจากอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ก็คือจะจ่ายตามจริงค่าวิสัญญีแพทย์ค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือ day case day case หมายถึงอะไรอย่างผมไปหาหมอแล้วหมอเขาให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจี้ เม็ด เลเซอร์ออกเป็นการผ่าตัดเล็กๆหรือว่าไปการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตาเป็นตากุ้งยิงต้องไป เขาเรียกว่าเลเซอร์เขี่ยตรงจุดใต้ตาออกอะไรแบบนี้ที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับ day surgery ก็คือเป็น day case นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจคำว่า day case คืออะไรเราเอาคำว่า day case ไป search ใน Google ก็ได้ว่า day case อะไรนั้นมันจะขึ้นอยู่ว่าอะไรที่เป็นผ่าตัดเล็กและเข้าอยู่ใน day case เขาก็จะจ่ายตามจริงนะครับ อันต่อไป การตรวจวินิจฉัยโดยตรงเนื่องเกิดภายใน30วันก่อนการรักษาอย่างเช่นอะไรล่ะครับเราปวดท้องเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เราไม่ได้ปวดท้องไม่ได้เป็นอะไรเลยเราไปตรวจสุขภาพโดยทั่วไปตรงนี้จะเคลมในพวกตัวปลดล็อกไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเรามีการปวดท้องหมอบอกให้อัลตราซาวด์ดูหรือว่าเจ็บเข่าหมอให้เอ็กซเรย์ดู ตรงนั้นเราอาจจะต้องสำรองจ่ายก่อนแล้วหมอบอกว่าอีก7วันต้องมีการผ่าตัดหรือ7วันเข้ามา admit ในโรงพยาบาลแบบนี้เราเอาใบเสร็จกับใบรับรองแพทย์ที่ไปสแกนก่อนนะครับเอามาเคลมทีหลังหลังจากที่เรารักษาแล้วเนาะตอนแรกเราต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่าอาจจะต้องจ่ายก่อน จ่ายก่อนเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดเราเข้ามารักษาก็คือเราก็จะเคลมตรงนี้ได้หมดแต่ถ้าเกิดเราจ่ายก่อนแล้วหมอบอกว่านัดผ่าตัดอีก2เดือนอันนี้ไม่ได้นะครับต้องภายใน30วันหลังจากที่เราตรวจตรงนี้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือว่าตรวจเจอ เนื้อ ถ้าเกิดเราเจ็บอะไรแบบนี้เราเข้าไปมันอาจจะต้องสำรองเงินก่อนนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าอัลตราซาวด์เป็นการสำรองก่อนแล้วหลังจาก60วันหมายถึงว่าหลังจาก60วันหมายถึงว่าเรานอนโรงพยาบาลแล้วเราออกไปหมอบอก follow มาตรวจดูมาอัลตราซาวด์ดูว่าเม็ดที่เราผ่าตัดไปหรือว่าเอ็กซเรย์เข่าไอ้ที่เราผ่าเข่าไปเราผ่าอะไรไปตรงนั้นมาหายดีขึ้นอย่างตรงนี้ก็จะรวมเหมือนกันนะครับหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล60วันตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะสำรองจ่ายก่อนหรือว่าเคลมได้เลยแต่ส่วนใหญ่อาจจะต้องสำรองจ่ายก่อนแล้วก็เอาใบเสร็จใบรับรองแพทย์มาเคลมกับบริษัททีหลังนะครับ โอเคส่วนอันต่อไป ผู้ป่วยนอกก็คือตัวเนี้ยครับปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็นประกันตัวเก่าเนาะมันจะไม่มีหมายถึงว่าถ้าเกิดเรานอนโรงพยาบาลอย่างผมเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วผมออกจากโรงพยาบาลมาผมก็ไปเพลียอยู่หมอนัดบอกว่าอาทิตย์หน้าเข้ามาดูอาการนะถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยอาทิตย์หน้าเข้ามาดูอาการนะมันจะขึ้นอยู่กับ OPD และแต่ถ้าเกิดคนไม่ได้ซื้อ OPD ล่ะเราก็ต้องจ่ายเงินเองแต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าอะไรเขามีตัวผู้ป่วยนอกในการแบบว่า follow up หมายถึงว่าเรานอนโรงพยาบาลแล้วแล้วเราออกจากโรงพยาบาลมาหมอนัดครั้งหน้าอาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่งอีก2อาทิตย์ เขาให้ทั้งหมด2ครั้งต่อการรักษาใน1ครั้งผมป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ผมออกมาผมไป follow up อีก2ครั้งตรงเนี้ยจะอยู่ในวงเงิน8ล้านนะครับไม่ได้เข้าอยู่ในวงเงิน OPD เนาะตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากที่เขามีให้เพราะปกติแล้วคนออกจากโรงพยาบาลก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราออกไปแล้วเราจะไป follow up เราต้องเสียเงินเพิ่มแต่ตัวนี้ไม่ต้องเสียเงินนะครับมีตัว8ล้านสบายหายห่วงเลย ตัวต่อไปอุบัติเหตุ24ชั่วโมงของการเกิดเหตุอุบัติเหตุต่อครั้งปกติโดยทั่วไปแล้วครับลูกค้าก็จะถามเราว่าเฮ้ยเขาปวดขาหรือเขาเดินตกบันไดอะไรขาผิดขาแพลงอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะบอกว่าตรงเนี้ยมันเคลมได้ไหมเคลมได้นะครับตัว8ล้านเคลมได้เคลมแล้วรักษาหายถ้าเกิดใครหัวแตกอะไรแบบเนี้ยครับก็ไปรักษาได้ปกติแล้วครับคือต้องบอกตรงๆเนาะลูกค้าบางคนเนี่ยขาบวม มา 3-4 วันแล้วลูกค้าไปหาหมอลูกค้าบอกว่าเอ้ยบอกหมอบอกขาบวมมา3วันแล้ว ตรงนี้เคลมไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ อยู่ภายนอกของ24ชั่วโมงผมวงเล็บ24ชั่วโมงครับเราอาจจะคุยกับลูกค้าก่อนว่าเอ้ยเหตุมันเกิดก่อนเนาะเหตุมันเกิดก่อน24ชั่วโมงแต่เราต้องคุยว่าเอ้ยบอกหมอว่าเกิดเมื่อวาน ทุกอย่างครับเกิดจากคำพูดของเราเองเราจะตอบหมอยังไงเราจะตอบตามความเป็นจริงแต่มันเคลมประกันไม่ได้เนี่ยเราต้องเสีย 5,000 6,000 เองอ่ะลูกค้าก็โอเคแหละอาจจะแบบพลิกแพลงอะไรนิดหน่อยมันก็เป็นทริคที่เราแบบอยากช่วยลูกค้าในการแบบว่าไม่ต้องจ่ายค่าอุบัติเหตุเยอะเนาะอันเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้นมาให้นะครับตัวนี้เป็นตัวภายใน24ชั่วโมงเนาะอุบัติเหตุภายใน24ชั่วโมงสามารถเคลมได้หมดเลยอยู่ในวงเงิน8ล้านนะครับ เวชศาสตร์ฟื้นฟู อันนี้2ครั้งเหมือนกันแต่อะไรครับ2ครั้งต่อปีคืออะไรครับเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเรามีการผ่าตัดผ่าเข่าผ่าอะไรแบบนี้หมอให้กายภาพบำบัดปกติแล้วกายภาพไม่ได้เลยแต่ตัวนี้กายภาพบำบัดได้นะครับแต่เขาให้เท่าไหร่ครับ2ครั้งต่อปีปกติแล้วก็ต้องใช้ OPD หรือว่าอาจจะเคลมไม่ได้เพราะว่าเราไปกายภาพข้างนอกเนาะแต่อันเนี้ยบริษัทบอกว่าโอเคสามารถกายภาพได้2ครั้งต่อปีนะครับอันนี้ตัวเพิ่มขึ้นมาใหม่ ล้างไตจะให้จ่ายตามจริง8ล้านรักษามะเร็งเนื้องอกรังสีTarget Therapy หรือยาพุ่งเป้านะครับอย่างที่คนบอกว่า8ล้านหุ้ยทำไมวงเงินเยอะจังเลยให้ต้อง8ล้าน จริงๆ 8 ล้านมันไม่พอนะครับ คือถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีแบบเคสที่เป็นแบบมะเร็งจริงๆเนี่ย target therapy ต่อครั้งนะเกือบล้าน และปกติต้องรักษายาวด้วยครับ ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย โอ้โห วงเงินเดี๋ยวนี้มันขึ้นไปเยอะมากเลยครับ ซึ่งตัวมีวงเงิน 8 ล้านเนี่ยมันคุ้มครองว่าโอเคมันปลอดภัยนะครับ แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้ในกรมธรรม์นี้เดี๋ยวเราไปทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะ ค่ารถพยาบาลปกติเราป่วยเราอุบัติเหตุเราเรียกรถพยาบาล มีค่าใช้จ่ายรถพยาบาลเนาะแต่ตัววงเงินตรงนี้จ่ายตามจริงให้ก็คืออยู่ในวงเงิน 8 ล้านผ่าตัดเล็กอันนี้ก็เหมือนกับตัว day case เหมือนกันก็คืออยู่ในวงเงิน 8 ล้านเหมือนกัน ส่วน 1,000 บาทต่อปี อันนี้อย่างหนึ่งคือลูกค้าจ่ายครบปีแล้วนะครับ ปีต่อไปลูกค้าบอกว่าเฮ้ยลูกค้าจ่ายมาแล้ว มีอะไรให้ลูกค้าไหม มีส่วนลดไหมเราไม่มีส่วนลดในเบี้ยปีต่อเนาะแต่ตัวประกันของเราเนี่ยมี 1,000 บาทให้ อย่างเช่น เวลาลูกค้าอยากไปฉีดวัคซีนโควิด ลูกค้าบอกว่าปีนี้ฉีดแล้วปีหน้าอยากฉีดวัคซีนอีก ลูกค้าไปฉีดวัคซีนเอาใบเสร็จใบรับรองแพทย์มาเบิก 1,000 บาท ตัวนี้มีให้นะครับ หรือว่าไปตรวจสุขภาพ 4,000 5,000 ไปตรวจก่อน จ่ายเงินใบเสร็จใบรับรองแพทย์แล้วมาเคลม 1,000 บาทตรงนี้ได้ทีหลังนะครับ ตรงนี้ทำงานคล้ายๆตัว OPD ทั่วไปเลย แต่คือตรงเนี้ยเขามีแถมให้ อย่างที่เราบอกถ้าเกิดลูกค้าถามเราก็บอกว่าโอเค เราแถมตัว 1,000 บาทให้เนาะตัวกรมธรรม์เรามีแถมให้อยู่แล้วครับ ส่วนต่อไปครับ อันนี้อุบัติเหตุดีมากเลย ปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปซื้อ PA เนาะเวลาเราหัวแตกเนี้ยแล้วเราต้องไปล้างแผลทุกอาทิตย์เราเป็นไรต้องไปตัดไหมต่อ ซึ่งประกันอุบัติเหตุแต่ก่อนเราที่อยู่ในตัวปลดล็อกเนี่ยเขาใช้ได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียว แต่อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าตั้งแต่การรักษาครั้งแรกเราหัวแตกเย็บไปโอ้โห10 เข็ม เราต้องไปล้างแผลทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์จนแผลหาย ภายใน 30 วันเราไปหาหมอเกี่ยวกับหัวแตกจนเราหาย ตรงนี้เคลมตัววงเงิน 8 ล้านได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปแบบว่าใช้ OPD ปกติล้างแผลเนาะเราต้องไปใช้ OPD เพิ่ม ใครไม่ได้ซื้อ OPD เอาโห เจ็บตัวต้องไปฉีดยาเพิ่มอะไรเพิ่ม หนักหน่วงเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าภายใน 30 วันเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ไปฉีดยาที่เป็นแบบว่าโดนบาดทะยักไปอะไรแบบเนี้ยสามารถใช้ตรงนี้ได้หมดเลย ซึ่งดีมากๆเลยนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือตัวเพิ่ม วงเงิน 16 ล้าน หมายถึงว่าอะไรครับ เราซื้อวงเงิน 8 ล้านไปเนาะผมเลื่อนไปข้างล่างให้ดูนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นโรคร้ายที่มีความคุ้มครองดังนี้นะครับกล้ามเนื้อหัวใจโรคหลอดเลือดอะไรแบบนี้เราไปอ่านตามลูกค้าได้ครับ ถ้าลูกค้าเป็น 10 โรคร้ายแรงแบบนี้ที่ผมบอกว่าค่าใช้จ่าย target therapy มันเยอะมาก มันหลายล้านต่อครั้ง บริษัทเขาบอกว่าใจดีครับ จาก 8 ล้านเขา double ให้เป็น 16 ล้าน โห คือเขากลัวครับว่า มะเร็งลุกลามเนี่ย18 ล้านมันไม่เพียงพอกับลูกค้าหรอก ให้ลูกค้าไป16 ล้านอีก4 ปีข้างหน้ารักษาภายใน4 ปีข้างหน้าเนี่ยหาย16 ล้านน่าจะเพียงพอกับลูกค้าดีนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากสุดท้ายเลยครับค่าชดเชยวันละ 2,000 อย่างที่ผมบอก 2,000 ปีนึงเขาจ่าย 2,700 ต่อปีเอง ป่วยแค่2 วันตรงเนี้ยก็จ่าย 4,000 แล้ว มันดียังไงครับมันเอาไป double ค่าห้องอย่างที่บอกว่าตัวปลดล็อกเนี่ยค่าห้องวงเงินน้อยเนาะวงเงินแค่ 3,000 บาทต่อวันลูกค้าบอกว่าโหไปอยู่ในห้องเนี่ย 4,000 5,000 เนี่ยโหต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่ม เอาชดเชยตรงเนี้ยครับออกเมื่อไหร่ นอนกี่วันค่าชดเชยก็ไปทบให้กับลูกค้าให้ว่าลูกค้าอาจจะจ่ายส่วนต่างน้อยลงหรือว่าบางครั้ง โรงพยาบาลมีโปรโมชั่นกับเราเนาะไม่ต้องจ่ายส่วนต่างเรื่องค่าห้องเพิ่มตรงนี้ลูกค้าก็ได้ไปโอเคเป็นค่าเสียเวลาแบบลูกค้าวันหนึ่งเขาหาเงินได้เยอะนะฮะแต่เขาต้องไปนอนโรงพยาบาลเขาอาจจะสูญเสียรายได้ตรงนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเขาก็คือวันละ 2,000 นะครับตกปกติผมก็ทำเฉลี่ยวันละ 2,000 เนี่ยแหละก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับตัว8 ล้านเนาะกับวงเงิน 2,000 บาทเพศชายที่ผมเอาให้ดูถ้าอายุเพิ่มขึ้นก็ไปลองทำดูแล้วก็ลองดูว่าค่าเบี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากตัวที่ขายได้เยอะสุดเลยนะครับลองดูครับ